ผมรู้สึกเลยว่าทัศนวิสัยในการมองผมเนี่ยดีขึ้นภาพชัดขึ้นโดยเฉพาะเวลาผมขับรถทางไกลเนี่ยก็ไม่ต้องเพ่งจนแบบปวดตามากอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมรู้จักกับร้านนี้ตั้งแต่สมัยผมยังทำงานเป็นเซลล์เหมือนจะต้องเข้ามาติดต่อธุรกิจกับที่ร้านแล้วณวันนั้นเนี่ยแว่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นแว่นที่ผมใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพี่การก็เลยเกิดความสงสัยว่าแว่นเนี้ยใช้ขับรถจากกรุงเทพลงมาสงขลาเนี่ยลงมาได้ยังไงพอเห็นสภาพแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะรอด พี่การก็เลยนำเสนอว่าเดี๋ยวพี่ตัดแว่นใหม่ให้เดี๋ยวให้ลองไปทดลองใช้ดูก่อนก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ได้รู้จักกับร้านสบายตาการแว่นครับก็หลังจากที่ได้รู้จักกับที่ร้านเนี่ยก็เลยทำให้ได้เห็นว่าที่ร้านเนี่ยมีอุปกรณ์ในการวัดสายตาเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับลูกค้าในการตัดแว่นแต่ละครั้งเนี่ยพี่การจะมีการใส่ใจในรายละเอียดสอบถามปัญหาต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นและสามารถเลือกอุปกรณ์หรือเลนส์รวมถึงกรอบแว่นที่เหมาะสมให้กับลูกค้าได้ผมเนี่ยใช้แว่นมาจากที่ร้านเนี่ยเปลี่ยนมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ4อันแล้วอันแรกก็คือแว่นที่พี่การตัดให้หลังจากนั้นก็จะเป็นกรอบแว่นที่ได้จากที่ทำงานเก่าก็เลยนำมาให้พี่การเนี่ยช่วยตัดเลนส์ให้อันที่3ก็จะเป็นเลนส์ที่พี่การเลือกโดยดูจากความเหมาะสมบุคลิกภาพและการใช้งานแล้วอันที่4เนี่ยก็คืออันที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวลินเบิร์กกรอบแว่นที่พี่การเลือกให้เนี่ยก็มีความเบาคล่องตัวสามารถรองรับเกือบทุกกิจกรรมที่ผมมีได้หลังจากที่ผมได้มาเปลี่ยนจากคู่ค้าเนี่ยแล้วมาเป็นลูกค้าที่ร้านและได้ทดลองใช้แว่นมาประมาณอันหรือ2อันผมก็นำไปคุยกับที่บ้านเพราะว่าที่บ้านไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อหรือเป็นน้องเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสายตาก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นคือให้ลองมาตัดแว่นที่นี่ดูดีไหมซึ่งมันกลับกลายเป็นว่าพอแว่นที่ได้ออกไปเนี่ยทุกคนประทับใจก็ด้วยความที่ที่บ้านเนี่ยมีญาติหลายๆคนก็กลายเป็นว่าจากจุดที่ว่ามีแค่ในบ้านผมเองก็เริ่มไปละบ้านป้าบ้างบ้านอาบ้างก็เลยชวนกันมาซึ่งกลายเป็นว่าทุกคนก็ติดใจในความเป็นลินเบิร์กที่มีความเบาแต่ก็ยังดูดีมีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับ